ทางจังหวัดนครพนมเพิ่น Kick off ค่ะ รวมพลังกำจัดลูกน้ำยุงลาย ลดผู้ป่วย แล้วก็ลดการตายจากโรคไข้เลือดออกค่ะ หน่วยงานสาธารณสุขและภาคีเครือข่ายในจังหวัดนครพนมบูรณาการร่วมกันค่ะ จัดโครงการรณรงค์ Kick off รวมพลังกำจัดยุงลาย ลดการป่วยตายจากโรคไข้เลือดออกเมืองนครพนม โดยมีว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่ง ไคร่บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ะ พร้อมด้วยนายปรีดา วรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม หัวหน้าส่วนราชการ บุคลากรสาธารณสุข นักเรียนและกับภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรม เพิ่นจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะ ที่ศาลาประชาคมยงใจยุทธ บริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนม ก็มีการมอบเคมีภัณฑ์ควบคุมกำจัดลูกน้ำยุงลาย ให้กับโตแทน 25 ชุมชน พร้อมกับการปล่อยปลาหางนกยูง แล้วก็มีการจัดกิจกรรมเรื่องของการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคไข้เลือดออกนำค่ะ โดยสถานการณ์ไข้เลือดออกในจังหวัดนครพนมนะคะ เพิ่นบอกว่าตัวเลขอัตราป่วยสูงเป็นอันดับ 3 ของเขตสุขภาพที่ 8 พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกตั้งแต่ 1 มกราคมต้นปีมาจนฮอด 8 กรกฎาคม 2568 จำนวน 173 รายค่ะ ก็พบว่าจำนวนผู้ป่วยสูงกว่าปีที่ผ่านมา ก็คือสูงกว่าปี 67 นั่นเอง ช่วงเวลาเดียวกันก็คือสถานการณ์ดังกล่าวคาดการณ์ว่าแนวโน้มการระบาดของไข้เลือดออกสูงขึ้น จังหวัดนครพนม โดยหน่วยงานสาธารณสุขและก็ภาคีเครือข่าย ก็เพิ่นก็เห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ ว่าต้องป้องกันเด้ ต้องควบคุมเด้ เพราะตัวเลขที่มันสูงขึ้น จึงมีการบูรณาการร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการนี้ขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเทื่อนี้ก็กว่า 600 คนเลยทีเดียวค่ะ